จริงๆ หนูกับพี่เป๊กอ่ะเป็นพี่น้องที่สนิทกัน แล้วก็พี่เป๊กก็เป็นคนฝ่ายให้งานหนูจริง ๆ แต่ถ้าถามว่าเป็นเรื่องของ something ไหมอันนี้อาจจะยังนะคะ พี่เป๊กหนูก็ได้คุยก่อนหน้านี้ค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็แทบไม่ได้คุยกับแกเพราะว่ากลัวว่าแบบว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาไม่สบายใจต่อกัน แต่ก็บอกกับพี่เขาพี่เขาบอกก็บอกความจริงไปว่าเราก็เป็นพี่ที่รู้จักกันพี่น้องที่รู้จักกัน แต่ว่าตอนที่มีคนโยงว่าหนูไปเชียงใหม่กับพี่เป๊กอะหนูไม่ได้ไป แต่ว่าเคยไปกับแกไม่ได้ไปกับแกหนูไปร้องเพลงที่ร้านอะไรนะเอา Warm Up ที่เชียงใหม่ แล้วแกก็ไปมีศิลปินหลายเบอร์ แต่ว่าพอดีมีคลิปแค่ติดแค่หนูกับแกอยู่บนเวทีด้วยกัน แต่จังหวะที่ศิลปินท่านอื่นอ่ะขึ้นมาร้องอ่ะไม่ได้ถ่าย มันก็เลยกลายเป็นว่าหนิงไปเชียงใหม่กับพี่เป๊กใช่แต่หนิงไม่ได้ไปกับเขา
คนก็เลยโยงมาตรงนั้นใช่ไหมความสัมพันธ์
ใช่ห
สาบานเลยไม่ใช่หนู
นูไม่ได้เป็น
หนูไม่ได้ไปเชียงใหม่
ตอนที่เขาเกิดเหตุการณ์
ไม่ใช่หนู
เป็นไงบ้างการตำแหน่งมงมาแล้ว
มงมาแล้ว
ได้มาล่าสุด
อ๋อดีใจมากๆค่ะที่ได้กลับมาเอามงกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ครั้งนี้อย่างที่บอกว่าจะไม่สละสิทธิ์แล้วเดินหน้าต่อลุยเต็มที่ค่ะ
ตั้งเป้าแค่ไหน
การกลับมาการกลับมาครั้งเนี้ย
ตั้งเป้าถึงขนาดไหนใช่ไหมคะ ก็ตั้งไว้อยู่แต่ว่าไม่กล้าพูดแต่ว่าก็จะทำให้เต็มที่ที่สุด
อย่างคราวที่แล้วขอย้อนกลับไปเราสละสิทธิ์เพราะอะไร
อะไร
เพราะว่าหนูไปลงอะค่ะ เพราะว่ามีพี่ๆเนี่ยบอกว่าอยากให้ไปลองไปประกวดดู เราก็ไม่รู้ว่าการไปประกวดครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นแบบว่าเราจะได้มงหรือไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่สามารถเคลียร์คิวที่รับไว้ก่อนหน้าได้ แต่ณตอนนี้ตั้งแต่กุมภาไปเนี่ยค่ะ ก็คือเคลียร์คิวไว้หมดแล้วไม่รับงานอะไรไว้เลย เพื่อที่จะลง มิสแกรนด์ไทยแลนด์ใหญ่เนี่ยค่ะ
แต่หลายคนบอกว่าที่เลือกมาลงมิสแกรนด์เพราะว่าเหมือนมันถูกที่ถูกเวลา เพราะว่ามันเหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยบริบท
บริบทนั้นใช่
อันนี้จริงไหม
คิดว่าจริงนะคะ เพราะว่าจริง ๆ ก็ไม่ใช่คนเรียบร้อยสักเท่าไหร่
เรารักอะไรในชลบุรีทำไมถึงเลือกลงทั้งมิสยูนิเวิร์สชลบุรีมิสแกรนด์ชลบุรี
ที่เดิม
จริง ๆ ที่เลือกชลบุรีอ่ะ อันนี้ตอบแบบ ไม่คิดอะไรมากเลยนะคะ เป็นคนชอบทะเล แล้วไปเที่ยวพัทยาบ่อยมาก ไปชอบดูทะเลก็เลยเลือกที่จะลงที่จังหวัดที่เรารู้สึกว่าเราชอบดีกว่า เพื่อมันจะได้แบบเวลาแข่งหรืออะไร การ present ต่างๆ ก็จะได้อินไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างกลับมาคราวนี้เราต้องตั้งเป้าว่าเราอยากคว้ามงมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมเยอะเลยค่ะ เพราะอย่างที่บอกว่าเวทีนางงามเนี่ยหนิงเริ่มจากศูนย์ หนิงไม่ได้เป็นคนที่ประกวดนางงามมาตั้งแต่น้อยเนาะ ก็คือเพิ่งจะได้มาประกวดเมื่อตอนปีนี้ค่ะ ใช่ประมาณกลางก็คือ Miss Universe ที่ผ่านมา ก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์มากพอเราได้มงมาปุ๊บเราก็สละเลย แต่เนี่ยโหมันหลาย
คืนเดียว
ใช่มันหลายอย่างค่ะ มันต้องซ้อมหลายอย่างเดินตอบคำถาม speech อะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง ใช่ แต่ว่าก็เต็มที่
แล้ว
ใช่
การ
วันนี้เป็นตัวแทนของเป็นมิสแกรนด์ไอชลบุรี
ชลบุรีค่ะ
มันต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่มันถึงจะขึ้นเข้าเวทีแม่ได้เลยตอนนี้
จริงๆหนูว่าตอนนี้ขึ้นได้เลยนะคะ
พอ
เลย
ก็คือพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะ
ต้องมีเติมอะไรไหมเหมือนต้อง
พร้อมใช้งานนะคะ
เอาพอใช้งานด้วย
พร้อมใช้งานค่ะ
เออ
แสดงว่าคือตอนนี้คนยกให้เราเป็นมงใหญ่ก็คือเราพร้อมเลย
จริงๆหนูว่าไม่กล้าคิดว่าเราเต็งขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูไม่ได้เป็นสาย ประกวดแต่ถ้าเป็นสาย entertain เนี่ย
อืม
หนูอะจะมั่นใจกว่าหนูสมมุติว่า entertain ประกวดการ entertain หนูก็ไม่แพ้ใคร
อ่า
แต่ถ้าเป็นการประกวดนางงามเนี่ยหนูก็ไม่การันตีว่าตัวเองจะไปได้ถึงขนาดไหนแต่หนูก็จะเต็มที่ที่สุดค่ะ
อ่า จริงๆเราต้องเติมอะไรมาเพราะว่าความสวยแล้วก็มีความพูดเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าถ้าเติมวันนี้ล้นแล้วนะคะ
เออเหรอเออ
เคลียร์แล้วตัวเองเคลียร์ยังไงมาบ้างแบบว่าต้องเข้ากองเนี้ยเรื่องคิวงคิวงาน
เออมันต้องเคลียร์สิ่งที่เรา
ต่างๆนานาที่จะต้องแบบพันธะไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ อย่างที่บอกว่าตั้งแต่ปลายกุมภาไปไม่ได้รับเลยค่ะสั่งผู้จัดการว่าห้ามรับงานเด็ดขาดเพราะว่า เวทีนี้กลับมาเอาจริงและไม่เล่นแล้วเพื่อมาพิสูจน์ให้คนที่พี่ๆที่เขาเคยว่าเราว่ามาแบบนี้มาเล่นแล้วมาทำไมเสียโอกาสคนอื่นแล้วก็อยากจะบอกว่าการกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
ในเรื่องของสัญญาล่ะเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนว่าสัญญาที่กงที่เก่าเนี่ยเรามันหมดหรือยังหรือว่าเคลียร์จบ
หนิงไม่มีสัญญากับที่ไหนเป็นคนอิสระทุกอย่างทำมาเองค่ะใช่
พี่หนิงค่ะขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งใน TikTok เขามีการโยง
ค่ะ ค่ะ
ที่พี่ธัญญาพูดถึงมิสแกรนด์ชลบุรีเราคือเขาโยงมาเป็นเรา
ค่ะ อ๋อถ้าถามหนูในเรื่องของพี่เป๊กใช่ไหมคะก็เห็นมาบ้างจริงๆหนูกับพี่เป๊กอ่ะเป็นพี่น้องที่สนิทกันแล้วก็พี่เป๊กก็เป็นคนฝ่ายให้งานหนูจริงๆแต่ถ้าถามว่าเป็นเรื่องของ
บาบาบาเลย
something ไหมอันนี้อาจจะยังนะคะ
เวลารู้สึกไงว่าเวลาเขาพูดถึงเราตลอดเวลา
หนูเฉยๆอ่ะเพราะว่าทุกอย่าง เขาเรียกว่ามันจะมีเดี๋ยวความจริงมันจะได้ออกมาเองเราไม่จำเป็นจะต้องไปแบบ เขาเรียกว่ารีบร้อนหรือแบบว่าร้อนตัวอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ก็คุยกับพี่ๆที่สนิทแล้วก็ได้คุย กับผู้ใหญ่เขาบอกว่าก็ตอบตามความจริงไปเราก็ไม่ต้องกังวลว่าแบบจะเป็นอะไรอะไร
แต่แล้วได้กับพี่เป๊กเราได้คุยไหมครับ
พี่เป๊กหนูก็ได้คุยก่อนหน้านี้ค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็แทบไม่ได้คุยกับแกเพราะว่ากลัวว่าแบบว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาไม่สบายใจต่อกันแต่ก็บอกกับพี่เขาพี่เขาบอกก็บอกความจริงไปว่าเราก็เป็นพี่ที่รู้จักกันพี่น้องที่รู้จักกัน
เพราะเห็นว่าโดนโยงไปถึงอเมริกาถึงเชียงใหม่อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ใช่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 
มันงงไหมสำหรับเรา
หนูเฉยๆแต่ว่าตอนที่มีคนโยงว่าหนูไปเชียงใหม่กับพี่เป๊กอะหนูไม่ได้ไปแต่ว่าเคยไปกับแกไม่ได้ไปกับแกหนูไปร้องเพลงที่ร้านอะไรนะ ที่ร้านเอา Warm Up ที่เชียงใหม่แล้วแกก็ไป พี่อะไรนะพี่โทนได้ทุกทีอ่ะ พี่ตั้ม
ตามสัมผสม
แล้วก็มีศิลปินหลายเบอร์แต่ว่าพอดีมีคลิปแค่ติดแค่หนูกับแกอยู่บนเวทีด้วยกันแต่จังหวะที่ศิลปินท่านอื่นอ่ะขึ้นมาร้องอ่ะไม่ได้ถ่ายมันก็เลยกลายเป็นว่าหนิงไปเชียงใหม่กับพี่เป๊กใช่แต่หนิงไม่ได้ไปกับเขา
อ่า คนก็เลยโยงมาตรงนั้นใช่ไหมความสัมพันธ์
อันนี้เชียงใหม่เมื่อไหร่ wrap up
ประมาณเดือน6หรือเดือน5นี่แหละค่ะประมาณพฤษภาเดือน5ที่ผ่านมา
คือเราไปทำงาน
อยู่ไปทำงานไปร้องเพลงใช่
แต่ไม่ใช่เป็นโยงที่บอกว่าพอกลับมาจากเชียงใหม่
ไม่ใช่หนูไม่ใช่
ไม่ใช่ยืนยันว่าไม่ใช่หนู
สาบานเลยไม่ใช่หนู
หนูไม่ได้เป็น
หนูไม่ได้ไปเชียงใหม่
ตอนที่เขาเกิดเหตุการณ์
ไม่ใช่หนู ใช่
ยืนยันเลยว่า
ยืนยันว่าไม่ใช่หนู
กลัวมันกระทบกับความเป็นรถทูมิแกน
ตอนแรกก็กลัวแต่ว่า มีหลายๆคนบอกว่าถ้าเราสละสิทธิ์รอบนี้ก็แสดงว่าเราผิดจริงสิถ้าสมมติว่าเรากล้าที่จะเดินหน้าต่อนั่นแสดงว่าเราก็บริสุทธิ์ใจ
ยืนยันว่าหนูไม่ได้เป็นตามข่าว
ไม่ใช่
สบายใจขึ้นไหม
แต่เราดีใจไหมหลายคนอยากรู้จักเราว่าเราเป็นใครอะไรยังไงหนูจากในไลฟ์อ่ะ
ได้พูด ได้อะไรแล้ว จริงๆมันก็โดนทั้ง
ว่าเออเราต้องเข้ามาอยู่ในสื่อแล้วไง
หนูแทบไม่สืบข่าวเลยค่ะตั้งแต่ Universe มาหนูตั้งแต่แบบพอเห็นคอมเมนต์มาหนูไม่อ่านเลยอันนี้คือเรื่องจริงสาบานไม่ว่าจะเรื่องอะไรอ่ะคือหนูจะไม่อ่านเลยนอกจากจะแบบมีพี่หรือว่าผู้จัดการที่เราแบบสนิทก็จะมาพูดว่าเนี่ยตอนนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ย
เราได้คุยกับพี่มิวไหมพอพี่มิวเองก็โดน โยง
ได้คุยกันวันที่ไป
แป๊บนึง
แป๊บนึงค่ะไม่เกิน5 นาที
งานกีฬาสีมิวบอกว่าหนูตกใจบอกเออพี่ก็ตกใจเพราะว่าทัวร์ไปลงน้องมิวใช่ไหมล่ะ
ก็ถือว่าสบายใจ
ถือว่าวันนี้ได้พูดแล้วโอเค
ได้เคลียร์จบไหมเออมัน
หนูเคลียร์มาตัวเองมานานแล้วนะคะ
หมายถึงว่าต่อสื่อ
อ๋อต่อสื่อใช่ไหมหลายคนเขาสงสัยใช่ไหม
ใช่ใช่
สบายใจสบายใจ
ปีหน้าจะได้มาเชียร์หนูอย่างเต็มที่ในฐานะว่าที่
เชียร์หนูหน่อยเชียร์หนูหน่อยไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ
อ่ะฝากด้อมฝากด้อมฝากด้อม
ฝากด้อมเลยค่ะแปะด้อมค่ะ
ฝากด้อมหน่อยชื่อด้อมว่าด้อมป่วงสีป่วงสีสอสารารอเรือสระอีนะคะฝากไว้ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะมอง